จะเล่าเท้าความก่อนเลยว่าผมอ่ะ อ่ะสมัยแต่ก่อนเนาะ ผมเคยร้องจีบผู้สาวตอนสมัยอยู่มสาม
เพลงน้ำเน่าเงาจันทร์นี่เหรอ
ครับแล้วแล้ว เวลาผันแปลนแปรเปลี่ยนไปจนผมได้เข้าอยู่ในสิงห์มิวสิกผมก็เลยมาร้องให้คุณฟัง ผมก็เลย
แล้วแล้วถ้าเท้าความเก่าคือคุณจีบเขาติดไหม
ไม่ติดครับแต่ว่าเพลงเพลงนี้ก็ต้องขอบคุณเพลงเพลงนี้ครับน้ำเน่าเงาจันทร์ครับ
ครับ
ที่ทำให้นุกจีบปายติดจนถึงทุกวันนี้
ติดแล้วเหรอ
ติดแล้ว
ติดอะไร
ติดอ่อนตอนเหรอไปใส่กับไปน้ำกันตลอด
ถ้าผมไปคนเดียวล่ะ
เครียดเลย <laughs> นี่เห็นปะคือเขาก็ไม่ไปคนเดียวเพราะว่าเขากลัวผมเครียดแล้วเพื่อนกันน่ะ เครียดเครียดเขาก็สนเด้แต่อันนี้ก็ลองคิดกันดูนะครับว่าเพื่อนหรือแฟน
ผมสนเหรอเวลาคุณคุณโกรธ
พี่ๆก็ไม่นะ
โอเค สลับไหมหรือว่าคุณจะไปต่อเลย
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปต่ออีกสักหนึ่งเพลง
โอเค
อีกสักหนึ่งเพลงเพลงนี้เป็นเพลงที่เป็นเพล้งในตำนานนะ
โอ ชอบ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 
คือแฟนผมเขาก็ร้องได้
โอ้เพลงชื่อเพลงว่าอะไรนะ
เอ้าไม่ขัดอีก
เอ้าช่วยแล้วชีวิตใช่จากไหนเนาะ
โอ้ไม่ขัด
ไม่ใช่นะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนชายครับเป็นเพื่อนชาย
ก็คงจะใช่นะครับ อืม ผลงานเพลงนี้ครับ <coughs> เป็นศิลปินที่ป๊ายปายเขาชอบมากเลยนะครับเป็นไมดอลของป๊ายปายเขานะครับ
ครับผม
เรามาฟังกันดูป๊ายปายก็คงจะร้องได้อยู่เนาะ
อืมร้องได้
อะไรติดแก้มเนี่ย
หาเรื่องบายตะแกบในสุมือนี่
เอ้ย
ออกเบิดแป้งคู่ออกเบิดแบบนี้
คันว่าบายแก้มให้บายข้อปะล่ะ
โอ้เศร้าแล้ว
ตะวันลับตาเอา
เอาเอาไหมว่าเทียบเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะครับแป๊บนึงเทียบคีย์ก่อนนะครับ
อ่า
อ่าลองลอง
อ่า
อ่า
ผิดคีย์ครับ อ่า ผมเปลี่ยนคีย์ครับขอโทษด้วยนะ ตะวันลับตา ท้องฟ้าก็ทาสีดำและสิ่งที่ฉันต้องทำเป็นประจำคือคิดถึงเธอ ใจฉันเหมือนนกคอยบินไปนอกหน้าต่างเสมอ อยากบินไปบ้านเธอ ได้ไหม หลับแล้ว
โอ้นี่กูจะส่งให้ร้องเพลงแล้วเนี่ย
ไม่รู้อะไรบ้างเลยว่ามีใครเขาแอบเผยความในใจเป็นตัวหนังสือ ถ้อยคำว่ารักที่เขียนให้ไปโดยไม่หารือ บางครั้งฉันยังฝึกตือบอกรักเธอหน้าตู้กระจกมา รู้ตัวบ้าง
รู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไหร่น้อฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ ก่อนนอนฉันเขียนบันทึกถึง บ่ได้วะ
เสมอ อยากบอกรักเธออย่างเป็นทางการแต่ไม่กล้าพอ
ชิคกี้ปอยชิคกี้ปอย
มันเฮ้ย โอ้เสียเพลงเบิดเลย
อีหยัง
เพลงเนิบๆชิคกระปอยของเขา มันต้องแบบ โอ้ย
เอาให้ว่าตรงนี้
อันนั้นมันสำหรับไอ้หมอมันหมอลำหมดตัวนี้ชิคกระปอยของแกปเปอร์ครับออมแอม
ก็ส่งจังหวะให้ไงมันส่งไม่ถูกเหรอต้อง
จบเลย
ของเราไหมล่ะ
พี่หนุ่มกะลาลอยไปแล้วตอนนี้
โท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 
ไอ้ไม้ไทยเขามาแล้วตอนนี้
เอาเอาแม่
เรื่องราวความรักลงเอยใจยิ้มหรือเศร้า หนูคงไม่อาจเอาคิดมากไปก็กลัวไปเป็นทุกข์
เธอเธอเธอ
มากขึ้นทุกวันรักนุกเหมือนเหรียญที่ยอดกระปุก
ชา
นุกมีความสุข แม้เป็นแค่คนที่แอบลอยไปรักไป
ชิคกี้พายชิคกี้พาย
ไปเป็นแฟนนุกแล้วรู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไรนอนุกจะได้เป็น ของปาย
เป็นอะไรเนี่ย
นอนฉันเขียนบันทึกถึงปายเสมอ อยากบอกรักเธอ อย่างเป็นทางการแต่ไม่กล้าพอ ก็น่าจบแถวะ
เออเอามาจบว่ะ
อ่ะ
เอาตรงนี้เลย
หอดใส่น้องมันเนี่ย
ตรงนี้เลยเนี่ย
ฮะ
ตรงนี้เลย
มากขึ้นทุกวันรักฉันเหมือนเหรียญที่ยอดกระปุก ฉันมีความสุข แม้เป็นแค่คนที่แอบรักเธอ หาแนวอยาก